นักออกแบบจากเม็กซิโกนะครับได้มีการคิดค้นนะครับต้นแบบชุดตรวจโควิด-19 ล่าสุดที่ทำมาจากวัสดุเจลาตินที่มีชื่อว่า Gelassette นั่นเองนะครับซึ่งวัสดุดังกล่าวนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ใช้ในทางการแพทย์แล้วและสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพด้วยนะครับโดยหวังว่างานนี้จะสามารถลดขยะพลาสติกทั่วโลกได้ยังไงก็ตามชุดตรวจโควิด-19 หน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ป้องกันอื่นๆนะถือเป็นสิ่งจำเป็นและก็ถือว่าเป็นขยะติดเชื้อด้วยดังนั้นนะครับเราใช้แล้วเนี่ยแล้วเมื่อก่อนที่จะทิ้งก็ควรจะถูกกำจัดอย่างถูกวิธีแล้วก็มีการทิ้งอย่างถูกวิธีเพื่อลดการแพร่เชื้อและลดความเสี่ยงต่อเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเราจัดการขยะเหล่านี้อีกต่างหากด้วยซึ่งในตอนนี้ในประเทศไทยเราเองนะครับทาง Precious Plastic ก็เขามีการรับขยะ ATK ที่เป็นผลลบเช่นเดียวกันนะครับพวกเขาก็จะนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่แทนโดยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะติดเชื้อนะครับซึ่งจะมีการฆ่าเชื้อก่อนที่จะหลอมละลายทำเป็นสินค้าใหม่นั่นเองใครที่สนใจอยากจะร่วมในโครงการกำจัดขยะพลาสติกหรือขยะติดเชื้อนี้ก็สามารถส่งไปได้แต่ต้องทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะครับโดยแงะขอบให้ออกจากกันเป็น2ชิ้นและนำแถบทดสอบเนี่ยออกไปด้วยนะครับเพื่อที่จะนำพลาสติกเนี่ยไปล้างทำความสะอาดตากให้แห้งและรวบรวมส่งไปที่ Precious Plastic ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้ครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมอย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ